ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาถึงแล้วนะครับ วัดแสงธรรม อยู่ที่บางพีบางปลาบางปูนะครับ
จะเอาอะไรก็เอาสักบางดิ
เอาทุกวางเลยบางปู
เฮ้ยโอ้โห
นะครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ นี่นะครับผมนะครับ ที่เรามาสักการะบูชานะครับผม นะครับก็บรรยากาศเต็มไปด้วยแดดร้อนนะครับ
แดดครับ
แดดแล้วก็ท่อ
มี
มีท่อด้วย
ท่อระบายน้ำ ครับก็ไม่มีอะไรมากครับตอนนี้แดดร้อนมากเลยครับ ก็ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ผม สำหรับวันนี้
ดูบรรยากาศรอบๆนะ
ครับ แล้วก็ ไม่มีอะไรมากครับนี่ ครับบรรยากาศรอบๆแล้วก็หอระฆังเอ้ยหอระฆัง โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็
จบ
จบการรายงาน
จะจบ รายงานเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย